สวัสดีครับพบกับผม Yamatos TV นะฮะ มาแล้วกับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมารู้ข้อมูลของการลง Storm Terror หรือว่าบอส มังกรลมนั่นเองนะจ๊ะ มา วิธีการลงนะครับ วิธีอ่าเอาแง่อันดับแรกคือพื้นที่ที่อยู่ของ Storm Terror อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยจะอ่าเริ่มเกมมันจะเข้ามาไม่ได้นะฮะ ไม่สามารถเข้ามาได้ จะต้องทำ quest มาถึงประมาณช่วงประมาณ ยี่สิบ นะฮะ quest ถึง Adventure ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ถึงจะมี quest เข้ามาตรงพื้นที่นี้ได้นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีลมเป็นตีกรอบไว้อยู่ ถ้าเราไม่ถึง quest อันนั้นก็จะเข้ามาไม่ได้ จนทำ quest หลักไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็จะเข้ามาได้ พอเข้ามาเสร็จปั๊บ ตรงนี้มาถึงพอเราผ่านทุกอย่างทั้งหมดจนเราจนเราฆ่าบอสในใน quest ได้ก็จะมีตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ เผชิญหน้ากับ Storm Terror จิ้มไปตรงนี้นะครับ จะปลดล็อก จะปลดล็อกให้เข้าได้ตอนที่ เลเวลการผจญภัยของเราอ่ะคือเท่ากับ ยี่สิบห้า นะฮะถึงจะเข้าเข้าได้ครั้งแรกในเลเวลแรกนะฮะ โอเค ของก็ที่จะได้ก็จะมี มีที่ในการอัปเกรดตัวละคร แล้วก็พวก artifact ระดับสีม่วง ระดับ สาม ระดับ สี่ ดาว สาม ดาว สี่ ดาว แล้วก็ของที่เอาไปทำการสร้างของ สาม ดาว สี่ ดาวนะ อาวุธ อ่ะแล้วก็มีระดับขั้นถัดไปถัดไปที่เป็นสีส้มนะระดับ ห้า ดาวนั่นเอง เวลาที่เราเข้าไปเจอเผชิญหน้าครับ เราจะสามารถลงได้แค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เนี่ยครับ จะมีการ reset ที่วันจันทร์ตอนตีสี่นะฮะ รับสมบัติได้แค่ครั้งเดียวต่ออาทิตย์ หมายความว่าอันนี้คือ quest อาทิตย์นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลเวล เลเวลที่แนะนำก็คือ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ โดยปลดล็อก ปลดล็อกตามแรงผจญภัย ของเราคือ สามสิบ นะฮะ อันนี้ สามสิบห้า นี่ สี่สิบ นี่ สี่สิบห้า แล้วก็อันนี้ ห้าสิบ นะฮะ ถึงจะปลดล็อกได้เนาะ ถึงจะลงได้นะครับ ส่วนเมื่อเราลงไปแล้วนะครับ จะมีดอกให้เก็บถูกไหม ดอกอ่ะจะใช้ จะตรงจะใช้ตรงนี้ทั้งหมด หกสิบ แต้มนะฮะ โอเค อ่ะ เมื่อเราลงไปแล้วเราจะพบเจอกับบอส ที่หน้าตาอย่างนี้และวิธีการต่อสู้เป็นยังไง ไปดูกัน เริ่มมานะครับ จะมีทางซ้ายเนี่ยจะมีลมให้นะฮะ แล้วมีทางขวาด้วยนะฮะ และการโจมตีของมังกรอันแรกก็จะเป็นการโจมตีแบบพุ่งมาตรงกลาง หลังจากนั้นมังกรจะรออยู่ เราต้องรอให้มังกรลงพื้นเมื่อก่อนนะฮะ ชั่วโมง แล้วก็ตีมือทั้งสองข้างข้างไหนก็ได้
気をつけて。
ระหว่างตอนนี้มังกรจะปล่อยลมออกมา ซึ่งลมก็แรงนะดู เราควรต้องหลบลมนะฮะ หลังจากที่เราตีมือแตกแล้วนะครับ มือตรงนี้มังกรก็จะล้มลงมานะฮะ และทีนี้ล้มลงมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงคอนะครับ ตรงนี้ก็ตีคอได้ปกติเลย ใช้ท่าอะไรก็เต็มที่ของพวกเราจะจะใช้กันนะฮะ ซึ่งโดยจุดจบของเกมแล้วก็ยิงทำลายตรงแผงคอได้ก็จบเกมแน่นอนอ่ะแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นสิ เพราะว่ากว่าจะทำ damage ลงได้นะ เอ้าละมังกรลุกขึ้นมาแล้ว
ミュージック。
เกิดอะไรขึ้น ฝนตก ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา หลังจากที่มังกรเรียกฝนลงมาแล้วนะครับ พื้นจะยืนไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องย้ายไปแพลตฟอร์มที่ไม่มีฝนแล้วก็คือตรงด้านหลังเห็นไหม ตรงนั้นแหละที่เราจะต้องไปยืนอยู่นะครับ หลังจากนั้นหลังเกมนะฮะก็จะมีเจ้าลมลงมานะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราตีไปเรื่อยๆ ก็จะมีลมลงมาบนพื้น แล้วก็เมื่อเราฆ่าสุดท้ายเสร็จนั้นเราก็รับรางวัลกันไปเลย
足元に気をつけて。
เรียบร้อยเคลียร์ เอาเรื่องอย่างโหด หกสิบอัน ใช้จ้ะใช้ สุดท้ายแล้วครับ หลังจากนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แชร์กันให้หน่อยนะครับ จากที่นี่ช่อง yamatos TV ลาไปก่อน สวัสดีครับ วัว มันคืออะไรเนี่ย